สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ เพิ่งเพิ่งกินข้าวเย็นเสร็จพี่น้องนะครับกำลังอิ่ม นะครับจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชม ปู่ศรีสะเกษนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามกันเข้ามาหลายนะครับรัฐบาลไทยนะครับหนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับปู่ศรีสะเกษนะครับผม ปู่คำนวณวิเคราะห์ให้อย่างดีนะครับพร้อมที่จะลงให้ เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องแล้ว นะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับตอนนี้ปู่อยู่ในสาย กราบนมัสการครับปู่
อ่าเจริญพร
ครับ งวดงวดนี้เป็นยังไงปู่สรุปได้แล้วครับ
สรุปได้แล้ว
สรุปได้แล้วเนาะปู่ อืม
มั่นใจมั่นใจ
ครับเอาให้แม่นๆขึ้นลาวพัฒนาเด้อปู่เด้อ เอฟ ซี ว่าลาวพัฒนาปู่ศรีสะเกษนี้ อาทิตย์ที่แล้วนะครับจันทร์พุธศุกร์แตกทั้งสามวัน <laughs> เอารัฐบาลไทย นะปู่ สัญจรนี่ปู่ งวดเนี่ย
สัญจร
ครับ งวดนี้สัญจร
ตอน ก็บอก เอฟ ซี น้ำอย่าไปเล่นเยอะเพราะไม่ค่อยจะ ถึกกันสำใด
<laughs>
กับสัญจรแต่แต่ก็ดูแล้วโอเคนะเนี่ย
อ่า ครับ
สูตรเนี้ย
สูตรนี้โอเค
สูตรเนี้ยสูตรนี้เป็นสูตรบนล่าง
สูตรบนล่างครับปู่
อ่า อ่าพร้อมจดหรือยัง
อ่าเดี๋ยวนะครับ อ่างวดวันที่หนึ่ง ธันวาคม หกหกนะครับผมสูตรนี้เป็นสูตรบนล่างครับปู่เนาะ
ครับ
ครับอ่ะปู่พร้อมเลยครับ
อ่าวิ่ง
ครับ
สี่กับห้า
อ่า วิ่งสี่กับห้า ตัวนี้บนล่างนะปู่นะ
บนล่าง
ครับผม
เอาเด่นสี่
เด่นที่สี่นะครับ
ครับ
เน้นที่สี่
จับคู่
ครับ
ศูนย์สี่
ครับ ศูนย์สี่
หนึ่ง หนึ่งสี่
ครับศูนย์สี่หนึ่งสี่ ครับ
ศูนย์ห้า
ศูนย์ห้าครับ
ห้าห้า
ห้าห้าครับผม
ตัวกันหนึ่งหนึ่ง
กันหนึ่งหนึ่งนะครับ
อ่าแล้วปู่ขอฝากเลขฝันไปด้วยนะ
ครับ อ่าฝากเลขฝันครับ
อ่าเลขฝัน ครับ
ฝันว่ายังไงครับปู่
ฝันว่ามีคนแก่ผู้ชายเขามาฮ้องบอกว่าหวยออกแล้ว
มาตะโกนบอกนี่บอกปู่
แล้ว ใช่มาตะโกนบอกว่าหวยออกแล้ว
ครับ โอ้
ปู่ก็เลยถามเขาไปว่าหวยออกอีหยัง
ครับ
เขาก็บอกว่าหวยออกแล้วล่างอันเจ็ดสี่แบบนะ
อ่าอันนี้เลขฝันนะครับ
อ่าแล้วทีนี้ปู่ก็เลยถามว่าเลขบนล่ะเลขบนยังไม่ทันออกดอก
ครับ อืม
พูดแต่ว่าเลขล่างออกเจ็ดสี่แบบนะ
ครับ
เออปู่ก็ดีใจแล้วว่าเจ้าของถูกเนาะ
ครับ
อ่านั่นแหละก็สะเดิดตื่นเลย
ครับ
ตื่นมามาเบิ่งนาฬิกาตีห้าครึ่ง
ตีหาเครื่องคอนสิแจ้งแล้วตัวนี้ปู
แมน
ครับมีสามตัวว่าปูงวดเนี่ย
มีอยู่ครับมีอยู่
สามตัวครับปู่
อ่านะสามตัวสามศูนย์ห้าเม็ดเดียว
สามศูนย์ห้าเม็ดเดียวโอ้นี่แหละครับชอบแบบนี้นะครับบ่ต้องหลายคูบ่ต้องหลายหางนะครับถ้าผู้ใดมักสามศูนย์ตัดเอาไหมครับปู
ครับ ครับ
สามห้าตัดเอา
ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาเอา
ครับปูวิ่งวิ่งสี่กับห้าบนล่างเด่นที่สี่นะครับ
ครับ เด่นที่สี่
ศูนย์สี่หนึ่งสี่ศูนย์ห้าห้าห้าเน้นคู่ไหนครับปู
เน้นศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
เน้นศูนย์สี่นะครับเน้นศูนย์สี่กับศูนย์ห้าครับ
ครับ
เน้นให้สองคู่ศูนย์สี่กับศูนย์ห้านะครับนะสามตัวหางเดียวสามศูนย์ห้านะครับแต่ว่าเลขฝันนี่ผู้เฒ่าปูห้องบอกเนี่ยคนแก่
เป็นผู้เฒ่า
ครับ
คนแก่
อืม
มาฮ้องหวยออกแล้วเลขล่างออกเจ็ดสี่
ครับอืม
นี่ปู่ก็เลยฮ้องถามเขาเจ้าว่าเลขบนล่ะออกอีหยังบ่ยังบ่ทันออกออกแต่เลขล่างเจ็ดสี่
ครับ ครับผมโอ้ครับ
เออปู่ก็ดีใจดีใจตื่นเต้นจนสะเดิดตื่นมาต
ครับ
ื่นมามาเบิ่งนาฬิกาห่วยตีห้าครึ่งแล้วโต้นี่แม่
ครับปู
ฮอดบ่ได้ไปทำวัดเสา
<laughs> หลักร้อยนี่ปูมีหลัก
ทำบ่ทันเจ้าฮะ
ปูมีหลักร้อยป่ะครับหลักร้อยนี่เน้นสามบ่สามตัวเดียวบ่ปู
หลักร้อย
ครับ
เดี๋ยวเด้อเออเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเบิ่งตำรานั่งก่อน
ครับ
หลักร้อยหลักร้อย หลักร้อยเก้า
ครับ
เก้ากับสาม
เก้ากับสามท่านผู้ชมถ้าใครชอบเก้าก็เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า นะครับเพราะว่าหลักร้อยปู่เก้ากับสามปู่จับให้หางเดียว สามศูนย์ห้านะครับถ้าใครชอบเก้า นะครับผมกับผมกับถ้าผมผมชอบเก้าด้วยครับปู่หลักร้อยนะครับชอบเก้า เอามาดูตัวเลขด้วยกันท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอได้พี่น้องนี่ครับปู่ก็อยู่ในสายอยู่ นะครับปู่อยู่ในสายครับปู่ศรีสะเกษ นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เป็นชุดบนล่างนะครับเป็นชุดบนล่าง วิ่งสี่กับห้านะครับ เด่นที่สี่นะครับปู่เน้นที่สี่ นะครับจับคู่ให้ศูนย์สี่ หนึ่งสี่ ศูนย์ห้าและก็ห้าห้า กลับตัวน้ำมาปูหรือตรงๆ
เอาตัวตรงเลยครับ
ตัวตรงนะครับปู่เน้นตัวตรงเลย หนึ่งสี่
เน้นตัวตรง
หนึ่งสี่จะมาตัวเก่ากว่าปูหนึ่งสี่นี่
ไม่แน่นะ
<laughs> ปู่บอกไม่แน่
ก็ว่ามันออกล่างแล้วมันน่าจะขึ้นบน
ครับอ่า เอฟ ซี ถามมากันเยอะได้พี่น้องเด้อนะครับปู่เน้นให้ศูนย์สี่กับศูนย์ห้านะครับตัวรองก็หนึ่งสี่กับห้าห้า นะครับสามตัวนะครับหลักร้อยปู่มีเก้ากับสาม นะครับแต่ปู่จับให้สาม สามศูนย์ห้าถ้าใครชอบสามศูนย์สี่ก็จับไป นะครับตัวกันหนึ่งหนึ่ง ปู่ฝากเลขฝันนะครับผู้เฒ่ามาตะโกนบอก นะครับเลขออกเลขล่างเลขล่างมาปู่
เลขล่าง
ตะโกนบอกเลขล่างออกเจ็ดสี่
ครับ
อ่าตะโกนบอกเลขล่างออกเจ็ดสี่ นะครับท่านผู้ชมนี่ครับปู่ศรีสะเกษนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับถามกันไม่เยอะนะครับ ปู่คุยกับบ่าวเฒ่ารอจะให้ใกล้ๆนี่ครับ ปู่คำนวณปู่วิเคราะห์แล้วคัดมาให้เหลือเน้นๆนะพี่น้องเนาะ บอหลายคูบอหลายชุดนะครับ ถ้าเน้นสองคูก็คือศูนย์สี่กับศูนย์ห้า นะครับตัวรองหนึ่งสี่ และก็ห้าห้าตัวกันหนึ่งหนึ่ง สามตัวหางเดียวสามศูนย์ห้าถ้าใครชอบหลักร้อยตัวรองคือเก้านะครับหลักร้อยมีเก้ากับสามนะครับปู่จับเด่นที่สามมานะครับเลขฝันคือเจ็ดสี่นะครับฝันว่าผู้เฒ่ามาตะโกนบอกปู่บอกว่าฝากเลขฝันนะครับเจ็ดสี่ล่าง แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม เน้นให้แค่นี้แม่นบ่ครับปู
แมนแมน
ครับอืม เน้นเลยคือศูนย์สี่กับศูนย์ห้า
คือเป็นโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ ใกล้มือแล้ว
เป็นโค้งสุดท้าย
ครับ
อืมไกลมือแล้ว
ครับผม อืม ศูนย์ห้าจะมางวดนี่บ่ปูศูนย์ห้าเนี่ย
มันก็ไม่แน่
<laughs> ปูมีเลข
ของทุกอย่างมันไม่แน่นอน
ครับ ปูปูมีเลขดับบ่ปูปูมีเลขดับบ่สูตรปูหรือบ่มี
มี
<coughs> ดับตัวไหนปูถ้าดับ
ดับสองล่าง
ดับสองล่างอ่าท่านผู้ชมนะครับ ดับสองล่างบ่าวเฒ่าเขียนไว้ก่อนนะครับ ดับสองล่าง ดับล่างคือสองอ่านะครับ ดับสองล่าง อืมครับบ่าวเฒ่าจะรบกวนซ้ำครับปู
บน บน บนดับหก
ดับบนหก
ครับ
อ่าเอาดับบนหก
ทุกหลัก
ดับบนหกทุกหลัก
ครับ
อ่าดับสองล่างทุกหลักไหมปู่
สองล่างดับหน่วยอย่างเดียว
ล่างสองดับหน่วยอย่างเดียว <laughs> เอาครับบ่าวบ่าวเฒ่าจะรบกวนปู่ซ้ำนี่แหละครับผม
อ่าโอเคอ่าเจริญพร
ครับสาธุครับปู่ให้เฮงๆให้ได้โชคนะครับก่อนก่อนปีใหม่นะครับเพื่อ เอฟ ซี เพิ่นเดินทางกลับมาบ้านให้เพิ่นได้โชคนะครับให้เพิ่นมีเงินติดกระเป๋ากลับมาบ้านสาธุครับปู่ครับท่านผู้ชมครับปู่ศรีสะเกษนะครับผม เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องถามเข้ามาหลายนะครับงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับปู่ให้มาแล้วครับผมคัดวิเคราะห์ให้อย่างดีให้ช่วงโค้งสุดท้ายเลยนะครับคุยกับปู่แล้วปู่ว่ารอให้ปู่คัดวิเคราะห์เอาน้อยๆนะครับน้อยน้อยคู่น้อยชุดถูกคือถูกนะครับผิดก็คือผิดปู่ว่านะครับผมวิ่งเด่นสี่กับห้าบนล่างเด่นที่สี่ครับผมศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ห้า ห้า ห้านะครับผมเน้นศูนย์ สี่กับศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าตัวรองตัวกันคือหนึ่ง หนึ่งนะครับเน้นตรงๆนะครับสามตัวหลักร้อยมีเด่นสามรองเก้านะครับปูจับสามใส่สามศูนย์ห้าหางเดียวเลขฝันครับฝันว่าคนเฒ่านะครับคนคนเฒ่ามาตะโกนบอกเลขล่างออกเจ็ดสี่นะครับดับบนหกนะครับดับทุกหน่วยอ่าดับทั้งสิบทั้งหน่วยครับท่านผู้ชมดับล่างดับสองดับหน่วยได้พี่น้องเด้อขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนให้เฮงๆให้ได้โชว์ครับผมแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ